สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะ สวนอินทผลัมเคียงหมอกค่ะ นี่เรามาอัปเดตให้ดู ออกมาแล้วค่ะ ต้นนี้จะเป็นต้นที่สองนะคะ ของสวนแต่ว่าเป็นตัวผู้ค่ะ ค่ะ เป็นตัวผู้ ต้นต้นแรกจะเป็นตัวเมียปีนี้
ไฟไหม้ไฟไหม้
ค่ะ ปีนี้เหมือนจะมาช้านะคะ มีเพื่อนๆ มีน้องๆโทรมาถามหลายคนค่ะ ว่าออกหรือยัง ออกหรือยัง นี่ทั้งสวนก็เพิ่งมาสองต้นค่ะ แต่แต่คิดว่ามานะ โดยส่วนตัวคิดว่ามาปีนี้ อ่า แต่ว่าแต่ว่ามาช้าแค่นั้นเอง เพราะ เพราะจากประสบการณ์ที่เคยปลูกมาเนาะ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้อ้างวิชาการอะไรเนาะ อ่า จากประสบการณ์ที่เราปลูกมาคือ มันมันต้องหมดหนาวก่อนนะคะ หาหมดหนาวแล้วค่อย หาเดี๋ยวดอกก็มา ใจเย็นๆเนาะ หาโทรมาถามกันหลายคนเลย มาหรือยัง มาหรือยัง ที่สวนเขายังไม่มาเลย ต้นนี้เพิ่งจะปลูกลงดินไปได้ประมาณ สี่เดือนค่ะ เป็นต้นตัวผู้นะ เกิดจากเพาะเมล็ด แต่เราปลูกใส่เข่งไว้แล้วสองปีค่ะ หาสองปีเราปลูกรู้ลองลองเพศ พอรู้เพศแล้วเราก็ค่อยเอามาลง อ่า เพิ่งจะลงได้สี่เดือนก็ก็มาแล้วค่ะ ค่ะ ถ้าเผื่อถ้าเผื่ออ่า เพื่อนๆนะคะ ถ้าสมมุติเราปลูกไอ้ ดอกตัวเมียยังไม่มาแล้วตัวผู้มาก่อนแบบเนี้ย พอตัวผู้แตกเราก็เก็บเคาะไว้ได้ค่ะ เก็บไว้ได้ พอมันแตกเรารีบมาตัดนะคะ ตัดตอนเช้าๆเลย อ่าตัดเก็บไว้ผึ่งลมไว้ ผึ่งลมเสร็จแล้วเราก็เคาะไว้ เคาะเก็บไว้ได้ค่ะ อ่า เคาะเก็บไว้เดี๋ยวพอตัวเมียมาเราก็จะได้มีใช้นะคะ ถ้าเราปล่อยให้แตกไปเฉยๆโดยที่เราไม่ตัดอ่ะ เอ่อผึ้งก็จะมาเอาไปหมดค่ะ เกสรอ่ะ คือถ้าบานแล้วแล้วผึ้งมาลุมไปแล้วเนี่ยเราไปเราไม่ได้อะไรไปเลย ได้ไปแต่ดอก ค่ะ ต้นนี้เราเห็นมัน เห็นว่าเล็กเนาะเราเพิ่งปลูก เพิ่งปลูกยังไม่ได้สามเดือนเลยมั้งคะได้ไหม ยังไม่ได้สามเดือนดีเลยก็เลย อ่าเลยยังไม่ได้ถักน้ำเลยนี่เดี๋ยวต้องมา เคลียร์น้ำ ต้นต้นเล็กหน่อยแต่ว่าเขาออกเมื่อปีที่แล้วเราปลูกไว้ในเข่งเขาออกมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นไม้ เอ่อเพาะเมล็ดนะคะ ที่เราปลูกในเข่งรองเพื่อ เพื่อจะได้เป็นตัวผู้หรือตัวเมียถ้าเป็นตัวผู้เราก็จะมาลงในสวนค่ะ อ่าถ้าเป็นตัวเมียเราก็จะขายเป็นไม้ประดับเดี๋ยวนี้ อ่า มีคนที่เขาจัดสวนนะรับจัดสวนจัดอะไรก็ ตัวเมียที่ต้นโตหน่อยก็ขายได้นะคะ ขายได้เขาเอาไปจัดสวนจัดอะไร อันนู้นเตรียมปลูกทุเรียนค่ะ นี่ มาดูผ่าลำแล้วแวะดูทุเรียน นี่ค่ะเราเตรียมโคกไว้ นี่ค่ะ เตรียมโคกปลูกทุเรียน ใช้ลูกลัง ใช้ลูกลังมันนะมายังไม่ได้ปลูกเลยค่ะเพราะ อากาศก็แรงเหลือเกินตอนนี้แล้วลมแรงก็เลยเดี๋ยวเว้นแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ เตรียมไว้ทั้งหมดตรงนี้ได้เจ็ด ประมาณเจ็ดสิบเอ็ดต้น นี่ค่ะ ที่เห็นเป็นกระสอบกระสอบนี้มันไม่ไม่ใช่ปุ๋ยคอกนะคะ เป็นลูกลัง ลูกลังผสมแกบ หาเอาไว้ปลูก นี่ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับ วันนี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวผ่าลำออกเยอะๆเราจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ